สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาชมสวน ไม่ให้สวนทุเรียนหลังบ้านนะครับ มือใหม่หัดปลูกหัดขับ มือใหม่ป้ายแดง แดงก็แดงเกินนะครับ สำหรับ นะครับ มือใหม่ปีนี้มันไม่ให้ว่า เรามาทำเพื่ออะไร แชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ที่ทำทุเรียนถ้าเป็นมือเก่าหรือว่าท่านกูรูก็ ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยนะครับ อาจจะพูดผิดพูดอะไรไป ปลูกมา หลายเที่ยวนะครับ ปลูกแล้วก็ตาย ปลูกแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ปลูก ปลูกแล้วก็ตาย สาเหตุหลักๆที่ทุเรียน ที่ตายนะครับ ก็มีรดน้ำเกินนะครับ ให้น้ำเกินรากเน่า แล้วก็ที่ สำคัญอีกอย่างคือ ใส่ปุ๋ย ให้ปุ๋ยให้ยาเกินขนาด หรือให้ผิดประเภทนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ เอาปุ๋ยเอายามาใส่ ไม่ด้วยความไม่มีความรู้นะครับ ก็เลย ซื้อยาจากร้านยามา ยาฆ่าแมลงนะครับ เป็นเพลี้ย เขาก็จัดให้ เสร็จแล้ว เอามาฉีดทีไร ร่วงใบไหม้ใบร่วง นะครับ ใบไหม้ใบร่วงเนี่ยหงิกงอ นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรก็ หาสาเหตุอยู่ตั้งนาน พอมาเจอ ในคลิปในอะไรเขาบอก มันมียาฆ่าแมลง ยาฆ่าเพลี้ยอะไรพวกนี้ มันจะมียาร้อน ยาร้อนยาเย็น พอมาคิดได้มาดูที่ยาที่ซื้อมาก็อ๋อเป็นยาร้อน ฉีดแล้วใบร่วงใบไหม้หมดเลยนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ที่หัดทำยังไม่รู้เรื่องฉีดยาสำหรับตัวผมเองเนี่ยใหม่เกินไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ มาทำ ก็เปลี่ยนยามาเป็นยาเย็น ก็ดีขึ้น ทีนี้ มาดูต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ อันนี้ต้น ปลูกแรกๆก็สวย นะครับ พอทำไปทำมา ปรากฏว่า ได้ยามาชนิดหนึ่งมาฉีด ใส่เกินอัตรา ใบไหม้ใบร่วงหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่ เรามาให้ปุ๋ยให้ยาเกิน มันก็เหมือนกับเด็กๆที่เอาช้อนตักข้าวของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่นี่คือคนโตนะครับ ไม่ให้ ผู้ใหญ่แล้วถ้ากำนันก็จะ โตไปอีกไม่ใช่ <laughs> นะครับ ของผู้ใหญ่ ของเด็กโตมาให้แล้วทำให้ เกินขนาดนะครับใบลวกใบไหม้อย่างนี้ต้นนี้กัน ครับ หล่นหมดเลยเนี่ยเหลืออีก ต้นหนึ่งนะครับ อีก เนี่ย ไม่เหลือใบเลยเหลือแต่ก้าน นะครับต้นนี้กำลัง เริ่มผลิใบขึ้นนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนหลังบ้าน นะครับเมื่อก่อนก็เลี้ยงหมู แต่ ขาดทุนเลยกลับมาลองทำทุเรียนลองศึกษาเรื่องทุเรียนดู ว่าจะเป็นยังไงแต่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็รอดมาได้ นะครับ ก็ ทุเรียนที่ดูนะครับที่ทำกันมาคือรดน้ำให้สม่ำเสมอ นะครับไม่แฉะเกินไปไม่แห้งเกินไป แล้วก็ให้ยาให้ปุ๋ยในประมาณที่น้อยๆนะครับ ที่เขาทำกันนะ ผมก็ ใจร้อนนะครับมือหนัก พอให้ไปก็ ไม่พอก็ให้อีก มันเลยไม่พอดีให้เกินความจำเป็น บางทีก็ฉีดยาที่ให้มาร้านยาเขาก็หยิบเราก็ไม่รู้เราก็เอามาฉีด ต้องมาศึกษาดีๆก่อนทำนะครับ มันจะเสียเวลา ต้นนี้กำลัง นะครับ ก็น่าจะ ไปได้อยู่ ใกล้ๆนะครับ จะมี แตกปีแตกยอดนะครับ อันนี้ผมก็พ่น พวก ปุ๋ยทางใบนะครับให้น้ำให้ยา ตัวนี้ก็ อันนี้เป็นทุเรียนเล็ก ที่ไปซื้อมาถูกๆซื้อมา4ต้นร้อยเขาโละนะครับ เขาโละเราก็เอามาทดลองดูว่า มันจะเป็นยังไง ทำตามที่เรา ตั้งว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้ พอดีก็เขาก็แตกปีนะครับ ไอซื้อมา4ต้นร้อยนะครับส้มๆในงาน เงาะทุเรียนนะครับ ซื้อมา ก็มาทำเขาก็ นะครับดูใกล้ๆ เขาจะแตก เป็นปี นะครับ คลิปนี้ก็สรุปง่ายๆคือ ให้ปุ๋ยให้ยาให้ถูก แล้วก็ให้ถูกขนาดถูกประเภทนะครับอย่าเอายาร้อนมาฉีดทุเรียนสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่หาทำอย่างผมมีใหม่ป้ายแดงจริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยเคยแต่ซ่อมรถนะครับมาทำทุเรียนก็อยากทำมั่ง ซื้อกินมันก็อร่อยอยู่แต่ว่าทำเอง มันจะเกิดความภาคภูมิใจคิดอย่างนี้ก็เลยมาลองทำนี้ต้นนี้ตายเลยครับ ให้ยาเกิน ยาบำรุงเกินยอดไหม้หมดเลยก็ขึ้นมาใส่เข่งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 14ของเดือน มกราคม 2567 อันนี้เป็นว่านนะครับนอกรายการ ว่านสาวหลงนะครับ ว่านหลงสาวหลงกำลังมาชำ ในสวนนะครับเพาะชำ ออกมาชำใส่ถุง ตอนนี้ให้ดู วันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นบริเวณ สวนหลังบ้าน นะครับอันนี้ซื้อมา เพิ่งซื้อมาเอามาชำมาไว้นะครับก็รอการลง ใหม่ๆก็ปลูกตายปลูกตายนอนไม่หลับ แต่เดี๋ยวนี้ชินแล้วครับมันตายบ่อย นะครับอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ ร่วงแล้วร่วงอีกเพราะให้ปุ๋ยให้ยา นะครับ เราไม่รู้เรื่องเราไม่เหมือนการทำนาปลูกทุเรียนทำเขาบอกว่าทำไม่ยากถ้ารู้จักวิธีแต่คนที่ไม่รู้จักวิธีก็เหมือนตาบอดขับรถเลย นะครับเนี่ยต้นนี้กำลัง แตกปีนะครับเห็นไหมดูใกล้ๆ นะครับ หลายๆต้น ที่เคยถ่ายลงนะครับ แต่สวนฝั่งนี้ เป็นสวนหลังบ้านครับมีพริก ต้นกล้วย นะฮะใหญ่เบ้อเริ่มยาที่ใช้เหลือก็ สาดเข้าโคนสาดเข้าโคนต้นก็จะประมาณนี้ นะครับต้นกล้วย ส่วนฝั่งนี้โดนยาก็ใบร่วงนะครับ กำลังฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ฟื้นขึ้นมาแล้ว มาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยฟื้นขึ้นมา นี่คือใบไหม้ ก็เลยตัด ใบนะครับ ตัดใบออกที่มันไหม้ ใบ ก็แตกปี ครับแตกปี เนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับส่วนฝั่งนี้ที่เคย ลงคลิป ไปต้นๆ เขียวชอุ่มตอนนี้ตายไปแถวหนึ่งก็เลยจัดลำดับจัดเรียงใหม่ ทำแสลมคุมกันแดด นะครับมือใหม่อย่าลืมนะครับปลูกทุเรียน อีสานบ้านเรามันแดดแรงนะครับไม่เหมือน ภาคตะวันออกเขาภาคตะวันออกนี่ฝน8แดด4แต่ภาคอีสานเนี่ย แดด8ฝน4แทบจะไม่มีหน้าหนาวเลยอันนี้ก็เลยทำ ปลูกใหม่ก็ทำเป็นสวน มุงสแลนนะครับเนี่ยต้นนี้ก็ เพิ่งลง ใหม่ๆแต่เอามาชำไว้นานแล้วแหละนะครับ ชำไว้ที่สวนนานแล้วเขาเริ่มแตกปี ก็เลย เอามาลงที่สวนเอามาลงลองดูต้นนี้ก็ตายแล้วตายอีกแต่ ไม่ยอมแพ้นะครับไม่ยอมแพ้ ลองดู เดี๋ยวคลิปหน้า จะ ลองจะอัปเดตให้ดูว่ามันจะไปถึงไหน เนี่ยครับต้น50 บาท เอามาชำใส่ถุงแล้วก็ ใส่เข่งเอาไว้ ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ สาย P E PV หรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้นะครับ เนี่ย ก็ลองดู นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่เข้า มารับชมขอบคุณครับ